โอเคครับผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกันทุกคนผมก็กลับมาเริ่มกับ DVG Channel กันครับผมกับเกม Minecraft เนี่ยมันมีชื่อว่า Six Horror at Tony อีกเช่นเคยครับผม นะครับผมวันนี้อยู่ในคืนอันนี้อะไรผมไม่ต้องสนใจผมก็ปิดเลยนะครับ วันนี้นะผมก็มาอยู่กันในคืนที่2นะครับผมสำหรับ Six Horror at Tony ผมก็เข้ามาในแมปเข้าเกมมาแล้วนะครับผมก็ มีอะไรอีกครับผมเนี่ย เข้ามาในห้องก็ยังคงเหมือนเดิมนะผมก็วิธีการเล่นก็เหมือนเมื่อ part ที่แล้วเราก็คือ part 1ครับก็คือหันซ้ายขวาแล้วก็ดูกล้องวงจรปิดให้ดีด้วยนะครับ ดูมองซ้ายขวาด้วยครับ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอไอเสียงแอดนี่คือเสียงพัดลมใช่ไหม นะครับผม ดูมองมาข้างหน้าดูกล้องวงจรปิดครับผมแคม1 2 3แล้วก็กลับไปที่แคม1เหมือนเดิมครับ ครับทูนี่ก็ยังอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ ซ้ายขวา ดูกล้องวงจรปิด มองข้างหน้า วงจรปิด มองไปข้างหน้า ดูกล้องวงจรปิด มองไปข้างหน้า ดูกล้องวงจรปิดเหมือนเดิมครับผม เราก็เหมือนเดิมนะผมดูไปเรื่อยๆนะผม มองซ้ายดูแคม1 2 3นะครับผมก็กลับมาที่แคม1ครับตอนนี้ทูนี่ก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับ ตอนนี้ทูนี่ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ ซ้ายขวา ไอ้ที่หมุนอยู่นี่พัดลมใช่ไหมถามหน่อย <laughs> นะครับ เหมือนเดิมเลยดูกล้องวงจรปิดให้ดีนะครับแล้วก็ดู ข้างหน้าด้วยนะครับมองข้างหน้าด้วยนะฮะ ดีไม่ดีมันอาจจะมาอยู่หน้าห้องเราเลยก็ได้นะครับ ระวังให้ดีๆนะครับ ดูกล้องวงจรปิดให้ดีด้วยนะครับ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับ ดูนี่ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับมองซ้าย ให้ดีขวา กด1 cam 1ครับผม cam 2 cam 3ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมานะครับผม พัดลมยังคงเหมือนเดิมนะครับแอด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 เนี่ยนะ นี่นะครับ cam 1 2 3กลับมาที่ cam 1เหมือนเดิมนะฮะ ดูนี่ก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับคุณผู้ชมครับ แล้วก็มองข้างหน้าให้ดีฮะ เที่ยงคืนนะเนี่ยตอนเนี้ย เที่ยงคืนนะฮะยังไม่มีอะไรมาเลยนะครับ เดี๋ยวดูซิ ยังไม่มีอะไรมาเหมือนเดิมนะผมก็ตั้งแต่ cam 1 2 3นะครับแล้วก็กลับไปที่ cam 1เหมือนเดิมนะครับ ทูนี่ก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ดูเราก็ดูตั้งแต่ cam 1 2 3นะครับผม กลับไปแล้วก็กลับไปยัง cam 1เหมือนเดิมครับทูนี่ก็ยังคงอยู่ที่เดิมนะครับ สบายจังเลยนะ ไม่มีอะไรทำเลยนะครับ เอ๊ะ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  เสียงอะไร เสียงอะไร ผู้ชมครับเมื่อกี้นี่ผมได้ยินเสียงเหมือนใครพูดอะไรไม่รู้นะครับผม ต้องดูกันดีกว่านะครับผมแคมหนึ่ง ทูนี่ สวยแล้วครับทูนี่หายครับคุณผู้ชม ทูนี่หายทำไงดีครับ สวยแล้วกูสวยแล้ว ดีครับทูนี่หาย เฮ้ยสวยอ๋อนี่ไง แคม2ฮะ มาแล้วคุณผู้ชมครับทูนี่เดินมาที่แคม2แล้วนะครับผมตอนนี้นะ ดีว่านี่อยู่ข้างหน้าไม่ใช่ว่าวางกล้องวงจรปิดมาไม่จำสแกร์แล้วนะอยู่ตรงหน้าโต๊ะ ครับแบบนี้ สวยแล้วเว้ย รีบรีบรีบก่อนเลยจังหวะนี้ หายแล้วสวยแล้วครับคุณผู้ชมครับ รีบรีบดูก่อนเลยจังหวะนี้นะครับ ว้าว เฮ้ย ตัวอะไรอะเมื่อกี้เหมือน Golden Freddy เลย ว่าจะเป็น Golden ไปยังนะ โอ้ยังไม่ไปอีก ยังไม่ไปอีกนะครับผม ยังไม่ไปอีกเหรอฮะ ไปได้แล้ว โอ้ ไปยัง ไปยังไปได้แล้วโอ้ย วิธีการจะรับมือกับ Golden Freddy เลยเปิดกล้องตอนปิดแป๊บเดียวแล้วก็ไปยังวะ ไปแล้วโชคดีไปเฮ้ยดูกล้องวงจรปิดด้วย cam 1 cam 2 cam 3ไปดูก่อน ซ้ายขวามองข้างหน้าซ้ายขวาซ้ายขวา อ้าวผม อย่าเพิ่งมีอะไรมาโอเคผมตอนนี้นะผมทูนี่ก็น่าจะเดินมายังอยู่ที่แคม3เหมือนเดิมนะครับผม ก็เหมือนเดิมผมก็ ดูนะผมดูเหมือนเดิมครับต้องขอพอดีต้องตัดคลิปไปก่อนนะเพราะว่าพอดีแม่เรียกให้ไปยกของให้หน่อยพอดีแม่เพิ่งกลับมาข้างนอกนะครับ ก็เลยไปช่วยแม่ยกของเนาะ นะครับผม ประมาณนั้นนะเนาะโอเคดูกล้องวงจรปิดให้ดีครับแล้วก็มองไปข้างหน้าด้วยดูกล้องวงจรปิดนะครับแล้วก็มองไปข้างหน้าด้วยนะฮะ อย่าเพิ่งมีอะไรมานะอย่าเพิ่งขอร้องอย่าเพิ่งมีอะไรมาอย่าเพิ่งมีอะไรมาขอร้องนะ ทูนี่อย่าเพิ่งมา jump scare เรานะ โอเคครับผมคุณผู้ชมครับผม เรียบร้อยครับชนะแล้วฮะคุณผู้ชม ดูดิครับ คืนที่สองง่ายเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับ ง่ายมากนะครับ ง่ายไหมครับคุณผู้ชม คืนที่สองโคตรง่ายเลยนะคุณผู้ชมฮะ ดูดิฮะ อันนี้ก็ผมก็เหมือนเดิมนะผมก็โหลด map เอ้ยไม่ได้โหลด map นะครับผมเป็นคน สร้างเองนะครับไม่ได้โหลด map นะ ก็โอเคครับผมก็มีประมาณนี้ผมเนาะเป็นแค่แบบว่า demo นะผมก็โอเค ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ผมก็โอเค ขอบคุณที่ดูผมก็โอเคครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ